มันเปิด
ไม่เปิดอะ
เอาลูกเอาใส่เล็งดีๆเล็งดีๆ เล็งดีๆเอาแถวล่างก็ได้เล็งแถวล่างก็ได้นะ ยิงอย่างนี้เลย
หัวยิงปืนครับ เอาไปทำให้น้อง
มาให้ทำให้
หนูเลงว่าหนูจะเอาตัวสีใสไปตรงนู้นน่ะต้องฝั่งนี้
แล้วหนูเอาไม่เอาหนูไม่เอานี่ไปเลยเหรอลูกแม่
อ่าง
หรอ อยู่ไหน แล้วอาบน้ำมั้เหรอ อ๋อเขามีเสื้ออยู่ใครข้างนอกมีชุดอยู่
โดนไหมไม่โดนนะครับไม่มี
อ๋อหนูก็มีพัดลมอยู่พัดลมมีหมูมี
ไม่มีอะไรตกสักลูก
หนูกลับเอง
จะไปกลัวสีม่วงมานั้นได้ยังไง
โทรมานะ
พ่อไปให้ป้าปี
ให้ทงให้รองเท้าให้เหรอ
ให้ หนูก่อน
เอาให้หนูก่อน ระวังพัด
โดนสักลูกเถอะ
ไปนู่นเลย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เอามา ไม่เป็นไร
ถือว่าน้องยิงไม่แม่น
ป่าไม่ยิงนะ
ฝึกใหม่ฝึกใหม่เดี๋ยวน้องก็ทำได้
ไม่หล่น
กระดิกไปนิดนึง
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
มันโดนแต่มันไม่หล่น
ก็มีก็อุ้ย
ไม่แม่ลูกจับลม
อืมนั่นแหละ
อ่ะ
มีทิ้งโทรศัพท์ด้วย
เลย
พอแล้วนะ
พอแล้วลูกมันไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวหมดนี้ก็พอแล้วค่ะ
เรื่องนี้อะทำไม
ไม่ได้เอาเลย
ยิง
แบ่งกันมีอยู่แค่หกลูกเอง ใช่ไหม20 บาทหกลูกเออใช่
ขอ100ดิ
พอแล้วไปทำอย่างอื่นไปซื้ออย่างอื่นมั่ง
เดี๋ยวเราจะไป ที่จุดอื่นต่อลูกเขาให้เวลานะ20 นาทีเอง
มันตัวใหญ่มันไม่ไปลูก
เอาไป20 นาทีหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
พอแล้วไปที่อื่นอีกไปที่อื่นอีก